สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกัน LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้กา มันอากาศมันก็เย็นอยู่จ้าแต่ว่าหัง อ่าบ่มีฝนแม่จ้าแม่ทิพย์ก็เลยออกมาทำความสะอาดอ่า ตัดแต่ง แปลงราสเบอร์รี่จ้ะเพื่อนๆปีนี้แม่ทิพย์ตัดออกหมดเลยจ้ะให้เขาขึ้นใหม่แม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเขาขึ้นใหม่อ่ะ มันจะเป็นแบบว่า ลูกเขาจะใหญ่แม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยตัดออกให้เขาขึ้นใหม่จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งชัดๆจ้ะ แปลงเขาแปลงราสเบอร์รี่ ทุกปีแม่ทิพย์จะตัดออกแบบว่า ตัดบ่บ่ได้ตัดออกหมดตัดตั้งแต่ต้นที่เขาตายเขาหยังแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์ตัดออกหมดเลยจ้ะเพื่อนๆให้เขาขึ้นใหม่แม่จ้ะ เนี่ยตัดแบบ ออกทุกต้นเลยแม่จ้ะเขาขึ้นใหม่เพราะว่าถ้าเขาขึ้นใหม่อ่ะ ลูกเขาจะใหญ่แม่จ้ะเพื่อนๆลูกเขาจะใหญ่จะงามแม่จ้ะ เนี่ยต้นเขาจะสมบูรณ์เพราะว่า มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่าปีสองปีมาแล้วนะจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยตัดออกหมดเลย เนี่ยแม่นเลยหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าแปลงราสเบอร์รี่มันจะยาวไหมจ้ะยาวแต่ผุนเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ผุน มาเลย ผุนแม่นหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ผุนจนสุดผุนเลยจ้ะสุดกกเสากกผุนจ้ะเพื่อนๆ เป็นราสเบอร์รี่จ้ะ กะราสเบอร์รี่นี่ก็มีอยู่สองสองพันเลยจ้ะเป็นพันธุ์สีแดง พันธุ์สีแดงกับพันธุ์สี เหลืองจ้ะเพื่อนๆ พุ่นนะ อ่าม้วนตัดออกแม่ทิพย์ก็เอาไปกองไว้ทางพุ่นจ้ะ ข้างรั้วทางพุ่นแม่จ้ะเพื่อนๆ กะทำความสะอาดออก เพราะว่าปีหน้าให้เขาขึ้นใหม่แม่จ้ะ ตัดออกหมดเลยเตียนหมดเลยเพราะว่าอัน ไปบ้านไหนไปบ้านพี่คนไทยเนาะจ้ะเนาะอยู่ซอยเดียวกันนี่เลยจ้ะ เพิ่นบอกว่า ของเพิ่นมันจะหน่วยใหญ่ไหมจ้ะ หน่วยใหญ่บัดที่นี่กะ เพิ่นว่ามันได้น้ำเต็มที่ได้น้ำเต็มที่แล้วก็ เพิ่นตัดออกถึงหน้าถึงหน้า ถึงหน้าแบบว่ามันหมดมันหมดอะไรฤดูฤดูกาลมันแล้วเพิ่นก็ตัดออกแม่จ้ะตัดแต่งออกว่าซั่นเถาะ แม่ทิพย์ก็เลยลองเฮ็ดคือเพิ่นตะ ตัดแต่งออก ปกติแม่ทิพย์ก็ตัดออกอยู่จ้ะแต่ว่าหั้งบ่ได้ตัด หมดจังซี่แม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์จะเหลือไว้ แต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์ตัดออกหมดเลยให้เขาขึ้นใหม่จ้ะ ปีหน้าให้เขาขึ้นใหม่เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันว่า เจ้าของเก่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดขึ้นสูงเพิ่นคือบ่แบบแบบว่าบ่เอาแบบว่า ติดดิน แบบเพิ่นเฮ็ดคลองขึ้นสูงแม่จ้ะเพื่อนๆบัดทีนี้ โต โตหนู แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่าเป็นแบบเป็นขวยนี่จ้ะ ขวยนี่จะเป็นแบบโต โตหนูโตไอ้ โวสหรือมันเป็นอ่าตัวตุ่นแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้จัก อ่าแม่ไอ้ตัวตุ่นนี่แม่ทิพย์บ่เคยเห็นตัวจริงๆจังๆจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวโวน่ะ แม่ทิพย์เห็นโตเห็นโตจริงๆจังๆว่า ว่าไอ้เป็นตัวหนูแต่ว่าตัวหนูตัวน้อยคือคือหนูซิ่งบ้านเฮาแม่จ้ะเพื่อนๆ จังซั่นล่ะจ้ะเนี่ยขวยอาจจะเป็นขวยของเขา แล้วเขาหากินแบบว่าเขาจะมีแบบว่า เฮ็ดรูอยู่ใต้ดินแม่จ้ะแล้วบัดนี้เขาก็เฮ็ดทางเดินอยู่ใต้ดิน ออกหากินกลางคืนเนี่ยขวยเขาเต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ จังว่าแม่ที่ปลูกอ่า ปลูกต้นแกนตะวันก็บ่ได้กินก็ย้อนโตนี่แหละจ้ะเพื่อนๆนี่กิน เพราะว่าเขาจะเฮ็ดทางแบบออกหากินกลางคืนน่ะ เป็นแบบเป็นเป็นทางย่างอยู่ใต้ดินแม่จ้ะหากินกลางคืนน่ะจ้ะ บัดนี้หลายหลายนี่จ้ะเห็นบ่ขวยมีแต่ขวยเขาได้จ้ะเพื่อนๆนี่ เนี่ย แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้ว่าแม่ทิพย์สิเฮ็ดจัดการจั่งใดกับตัวนี้จ้ะ เพราะว่า ดักก็บ่เคยได้นะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเบื่อได้อยู่ เบื่อเขานะจ้ะ ใส่แนวเบื่อนั่นแต่ว่าหั้งแม่ทิพย์ก็บ่อยากเฮ็ดเพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ ปลูกผักปลูกหยังกินอยู่ในนี่แม่ทิพย์บ่อยากใส่สารใส่หยังสินะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยแม่ทิพย์ก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะจ้ะ แต่ว่าเขาก็หลายหลายเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นอยู่นี่น่ะแบบว่ามันเป็นสวนมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เป็นแบบว่า บ่อยากทำความสะอาดหลาย เพิ่นก็เลยหาผ้ายางผ้าหยังสิจ้ะเพื่อนๆนี่ ผ้ายางมามาคลุมแม่จ้ะมาคลุมบัดทีนี้มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า พวกสัตว์พวกหยังเขาอาศัยอยู่ใต้ผ้ายาง เพราะว่ามันคลุมอยู่คลุมอยู่ตลอดนะจ๊ะคลุมหญ้าคลุมหยังสิแม่จ้ะบ่ให้หญ้าขึ้นจังซั่นนะจ้ะเพื่อนๆนี่ก็คือกันแหละจ้ะจังว่าสัตว์สัตว์มันหลายแม่จ้ะสัตว์อยู่นี่ฝั่งทั้งนั้นแม่นหมดเลยจ้ะเพิ่นคลุมผ้าหมดเลยจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ฝั่งทั้งนั้นแบบว่ามันจังบ่ได้ ทำความสะอาดเกี่ยวกับหญ้ากับหยังสิแม่จ้ะเพิ่นเอาเพิ่นมีผ้ายางเพิ่นก็เอามาคลุม จังซี่จ้ะ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ก็มาเว้าไป ทำความสะอาดแปลงเอ่อ แปลงไอ้ ราสเบอร์รี่จ้ะเพื่อนๆราสเบอร์รี่หิมะก็ยังบ่ทันได้หมดจ้ะเพื่อนๆหิมะก็เลยมื้อนี้ หิมะก็เลยนี่ ก็ ละลายอยู่จ้ะแต่ว่าหั้งบ่ทันได้หมดตัวนี้ก็เป็นใน ต้นเอ่อโคลัมบีแม่ทิพย์เลยจ้ะ โคลัมบีแม่ทิพย์มันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะถึงแบบว่าถึงมีหิมงหิมะมันก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่มีการซ้ำกันหยังเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เขาใบเบยเขาบ่มีการซ้ำกันหยังเลยเด้อจ้ะ โคลัมบีนี่จ้ะเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ แล้วก็ เพี้ยบ่ตายนะจ้ะเพื่อนๆถึงจะหนาวก็บ่ตายจ้ะเห็นบ่นี่เพี้ยเด้อจ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะขาวๆนี่คือเพี้ยจ้ะ บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าจ้ะนะ เพี้ยจ้ะ บ่ตายจ้ะถึงหนาวก็บ่ตายเนี่ย เนี่ย เห็นบ่จ้ะ เพี้ย ตายอย่างเดียวคือสีดจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะบ่ตายเพี้ยนี่ยังยัง อยู่ได้เซยขนาดโดนหิมะได้จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยนะ เพี้ยจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็ปล่อยปล่อยเขาไว้นี่แหละ เนี่ย เขาบ่ตายจ้ะเพี้ยนี่ นอกจากเขาสิใส่มาไอ แนวสีดจ้ะ เนี่ยให้ตายบ่ตายจ้ะจะอยู่ประมาณนี้จ้ะ มีแต่เพี้ยจ้ะ หนาวก็บ่ตาย ทนคักจ้ะเพี้ยนี่ ม้วนนี่อยู่ได้ฮอดปีหน้าได้จ้ะเพื่อนๆนี่ปีหน้าก็ กินได้จ้ะเนี่ยปีหน้าก็ได้อยู่คือเก่าจ้ะเพื่อนๆกินได้คือเก่าจ้ะ กับประมาณไอ้ซ้ำนี่กับประมาณบักฮุงหน่อยๆหน่วยนึงอะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย บักฮุงหน่อยๆหน่วยนึง เนี่ยถ้าเอาถ้าจะเอาไปตำก็เอาไปตำได้จ้ะ แต่ว่าหางแม่ทิพย์มีอยู่นะแม่ทิพย์ก็เลยบ่เอาไปตำจ้ะ แม่ทิพย์ก็มึงแต่เพียเลยจ้ะเพียนี่หลายอีหลีจ้ะเพื่อนๆหลายแห้งมึงเนี่ยจ้ะ เพีย พูดนะ นั่นนะ เพียจ้ะ นี่แหละจ้ะก็สิอยู่ประมาณนี่แหละจ้ะ แม่ทิพย์ก็อยู่ประมาณนี่แหละจ้ะ อ่าทำสวนเนาะจ้ะเนาะทำสวนปลูกผักกินเองจ้ะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ บัดนี้มาเมืองพวกไอ้กะหล่ำจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะกะหล่ำ เห็นบ่จ้ะ เวลาเขาโดนเขาโดนหิมะหิมะมาแซเขาไหมจ้ะ หิมะมาแซเขาใบเขาจะซ้ำจังสิจ้ะ มันก็คืนอยู่จ้ะแต่ว่าหังใส่เวลาดนกลัวเขาจะจะฟื้นไหมใบเขาจะซ้ำ เห็นบ่จ้ะใบซ้ำ พอโดนหิมะ แต่ว่าโคลัมบีน่ะสิอยู่คือเก่าสิบ่มีการซ้ำกันหยังเลยจ้ะเพื่อนๆสิอยู่คือเก่า นะจ๊ะ แต่กะหล่ำนี่จะซ้ำจ้ะ พวกกะหล่ำนี่จะซ้ำ นี่อีกอันหัวหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะเขาซ้ำข้างนอกเขาซ้ำแต่ว่าข้างในเขาบ่เป็นหยังเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในเขายังปกติอยู่จ้ะ แต่ว่าข้างนอกจะซ้ำ นี่ คือเขาทนเขาทนหิมะบ่ได้ปานใดนะ แต่ว่าไอ้โคลัมบีนี่ทนได้อีหลีจ้ะ นี่ก็เป็นหัวเทิร์นหลับจ้ะ เทิร์นหลับ ที่แม่ทิพย์ตัดใบออก ไอ้ตัวนี้แม่ทิพย์ก็ว่าสิเอาไว้แบบว่า ให้เขาขึ้นในนั้นไหมจ้ะนี่เขาก็บ่เป็นหยังเด้จ้ะนี่เห็นบ่ ต้นเขาบ่มีการซ้ำกันหยังจ้ะเพื่อนๆบ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าเขาแบบว่าโดนหิมะทับเขาเขาก็ล้มไปซื่อไหมจ้ะเพื่อนๆบ่เป็นหยังจ้ะ หัวก็บ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆหัวยังปกติอยู่คือเก่าจ้ะ นี่แหละจ้ะ บัดนี้ก็มา ทางนี้ นี่ต้นหอม ต้นหอมแม่ทิพย์จ้ะ แม่ทิพย์ปลูกไว้ให้กิน กาต้นหอมนี่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เวลาหิมะลงไป หิมะหมด เขาก็ขึ้นคือเก่าจ้ะเพื่อนๆต้นหอมนี่ อ่าที่เขาเป็นอยู่นี่คือแบบว่าหิมะทับเขาหลายไหมจ้ะ เขาจะอยู่ประมาณนี้ หิมะทับเขา แซ่อยู่นี่จ้ะ เนี่ย เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ ทำความสะอาดแปลงผัก แปลงไอ้ราสเบอร์รี่จ้ะ นี่ เฮ็ดไว้แม่จ้ะปีหน้าจังสิบ่ได้เฮ็ดหลายนะจ้ะเพื่อนๆก็พยายามเคลียร์ออกคลีนออกสิแม่จ้ะเพื่อนๆ หิมะยังละลายไปทันได้หมด แต่ว่ามาม้วนนี่จ้ะ อ่ะม้วนนี่แม่ทิพย์บ่แน่ใจคือกันว่าแม่ทิพย์สิเอาไว้หรือแม่ทิพย์สิเอาออก เพราะว่าเอาไว้ก็บ่ได้กินคือเก่าจ้ะ อ่าสตรอเบอรี่แม่จ้ะ แม่ทิพย์อาจจะเอาแนวอื่นมาลงแทน เอาสตรอเบอรี่ออกจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าปีนี้บ่ได้กินเลย อ่า มันไอ สัตว์จ้ะเพื่อนๆสัตว์มันลักกินหมด เจ้าของบ่ได้กินแม่จ้ะ ไอโตไอ้นั่นน่ะจ้ะโตกระรอกกระแตจ้ะ มันลักกินหมดจ้ะเพื่อนๆเอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย